ก็จะดาต่อได้นี่เก่งกว่าห้องหนึ่งแล้วผู้ชายสวยไหมกระดาษสาสวยแต่ข้างในไม่รู้ลองดูลองดูมั้งดิแฟนชีสหรือเปล่าไม่ได้ผู้ชายได้แล้วเขาไม่ได้ติดเยาวชนชีสของหนูด้วยถ้าไม่ใช่ก็ไปห้ามเลยแล้วไม่ว่าอะไรแฟชีสก็มันคืออะไรเล่าบอกหน่อยทำไม่ถูกใรด้วยนะแฟนชีสหรือเปล่าไม่เออแล้วเออผู้ชาย ช่วยกันสเป็นคู่ช่วยกันได้ใช่ไหออมครับอมังกรมาหรอองกรัวไเหลือครับกงค ยิงเพื่อนก่อนเลยไหมล้อบังกาหาย์อขยิงเพื่อนก่อนนะครับ